อยู่ซึ่งๆอีก <coughs> สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้มาสมไก่คือเก่าเด้อครับ ตัวนี้บักแดงคือกันเนาะ ชื่อว่าบาล่อ ลีลาดี ขายาว คอยาว ลีลาได้ นี่พี่น้อง เบิ่งคักๆ เอามาโชว์ให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่บาล่อ มาใหม่ครับพี่น้อง นี่เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง งามๆ หน้าแดง ลีลาดี อาบน้ำใหม่ๆครับพี่น้อง นี่ครับ ลีลาได้ครับพี่น้อง เบิ่งทั้งข้างครับพี่น้อง นี่มุมสูง เบื้องนั้นก็บักแดงคือกันเนาะ ตัวนี้อาจจะน้อยกว่าตัวทั้งทั้งหลังครับพี่น้อง นี่ให้เบิ่งไกลๆแบบลีลาดีดีครับพี่น้อง งามแฮง นี่ครับพี่น้อง ให้เบิ่งแบบชัดๆ งามๆ นี่อยู่แบบจึ้งๆ หล่อๆเท่ๆ ขายาว เอิกสูง คอยาว ลีลาได้ นี่ครับพี่น้อง นี่ให้เบิ่งแบบแนวนี้ครับพี่น้อง นี่ลีลาดี มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง มาชมไก่คือเก่า ไก่ตีสดแท้พี่น้อง นี่ นี่ครับ เห็นกันบ่ได้เลยครับ ตัวนี้ก็เคยเจอกันนะครับพี่น้องกับตัวข้างๆนี่ แต่ว่าบ่ไหว ตัวข้างๆครับ เก่งแฮง แต่ว่าตัวนี้ก็บ่ถอย ขันโชว์อีก นี่ครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง ลีลานี่บ่ธรรมดา เห็นกันบ่ได้เลยครับพี่น้อง ตัวทางข้างเก่งแฮงครับพี่น้อง ลีลาดีครับ นี่ครับพี่น้อง สุดยอด มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ มาชมไก่คือเก่า อย่าลืมชมเด้อครับ ไผมักเลี้ยงไก่เนาะครับเนาะ สบาย นี่มุม มุมใกล้กันครับพี่น้อง คันสิไว้ใกล้โพดก็บ่ได้ มันสิตีกัน มันเห็นกันบ่ได้ ลีลาดีแฮงครับตัวนี้ ตีเก่ง ลีลาแบบจึ้งๆ งามๆ พี่น้อง อันนี้ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ มาชมไก่คือเก่าครับพี่น้อง ให้เบิ่งแบบมุมสูง แบบสองตัวครับพี่น้อง นี่ครับ จั่งใดก็อย่าลืมชมเด้อครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายทุกคน อยู่ดีมีแฮง ครับ